แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 17 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ม.1 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID happylife889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.6 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID happylife889 คณิตศาสตร์ออนไลน์ by คุณครูผึ้ง VIP ป.3 เล่ม 1 เทอม 1 ราคาพิเศษเพียง 350 บาท สนใจ แอดไลน์ ID happylife889 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง หน้า 17 แบบฝึกหัด 1.5.1 การเรียงลำดับจำนวน ข้อ 1 เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ข้อ 1 15,340 8,080 8,089 จำนวนแรกเป็นจำนวน 5 หลักนะคะ จำนวนที่ 2 เป็นจำนวน 4 หลัก จำนวนที่ 3 เป็นจำนวน 4 หลัก เพราะฉะนั้นจำนวน 4 หลักน้อยกว่าจำนวน 5 หลักนะคะ คราวนี้ดูหลักพันเป็นเลข 8 เหมือนกัน หลักร้อยเป็นเลข 0 เหมือนกัน หลัก 10 เป็นเลข 8 เหมือนกัน ดูหลักหน่วยนะคะ เป็นเลข 0 แล้วก็เลข 9 0 น้อยกว่า 9 เพราะฉะนั้นจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 8,080 จำนวนต่อไปก็คือ 8,089 จำนวนต่อไปก็คือ 15,340 ข้อ 2 19,000 29,050 9,787 เป็น 5 หลัก 5 หลัก แล้วก็ 4 หลัก จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือจำนวน 4 หลัก ก็คือ 9,787 คราวนี้ หลักหมื่นเป็นเลข1กับหลักหมื่นเป็นเลข2 1น้อยกว่า2ก็จะได้ 19,000 และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 29,050 ข้อ 3 38,120 43,050 17,900 นะคะเป็นจำนวน5หลักหมดเลย เป็น3 4 แล้วก็1จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 17,900 เหลือ3กับ4นะคะ3น้อยกว่า4จำนวนต่อไปก็คือ 38,120 และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 43,050 ข้อ 4 89,900 88,932 98,920 98,209 จำนวนที่น้อยนะคะเป็นจำนวน5หลักเหมือนกันหมดเลยนะคะ อันแรกเป็น 89,000 จำนวนที่2เป็น 88,000 เพราะฉะนั้น 88,932 ก็น้อยที่สุดนะคะ ต่อไปก็จะเป็น 89,900 คราวนี้มาดูเหลืออีก2ตัวนะคะก็คือ 98,920 กับ 98,209 หลักร้อยเป็นเลข9กับหลักร้อยเป็นเลข2นะคะเพราะฉะนั้น2ก็ต้องน้อยกว่า9ก็คือ 98,209 และต่อไปก็คือ 98,920 ต่อไปนะคะ ข้อ 5 74,324 70,560 70,915 70,905 เป็น5หลักเหมือนกันหมดเลยนะคะอันนี้ 74,000 อันนี้ 70,000 70,000 70,000 เพราะฉะนั้นน้อยก็คือ 70,000 นะคะ คราวนี้มาดูหลักร้อยค่ะเป็น5เป็น9แล้วก็เป็น9น้อยที่สุดก็คือเลข5นะคะก็คือ 70,560 คราวนี้หลักร้อยเป็น9กับ9ต้องมาดูหลัก10นะคะ หลัก10เป็น1กับเป็น0 0น้อยกว่าค่ะก็จะได้ 70,905 และต่อไปก็คือ 70,915 และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ 74,324 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 เรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย คราวนี้เรียงจากมากไปน้อยนะคะ อันแรกนะคะ เป็น 4 หลัก อันนี้ 5 หลัก อันนี้ 4 หลักนะคะ มากที่สุดก็ต้องเป็นจำนวน 5 หลักก็คือ 23,009 แล้วก็ไป หลักพันเป็นเลข 5 หลักพันเป็นเลข 8 8 มากกว่านะคะ ลำดับที่ 2 ก็คือ 8,709 แล้วก็ลำดับที่ 3 ก็คือ 5,590 เขียนได้ว่า 23,009 ต่อไป 8,709 ต่อไป 5,590 ข้อ 2 นะคะ เป็นจำนวน 5 หลักหมดเลย หลักหมื่นเป็นเลข 1 2 3 มากที่สุดก็คือเลข 3 นะคะ ก็จะได้ 38,000 ต่อไปก็เป็น 28,600 ต่อไป 18,320 ข้อ 3 นะคะ 71,542 9,050 66,915 อันแรก 5 หลัก ต่อไป 4 หลัก ต่อไป 5 หลักนะคะ5 หลักก็ต้องมากกว่า 4 หลัก อันนี้หลักหมื่นเป็นเลข 7 หลักหมื่นเป็นเลข 6 7 ก็มากกว่า 6 นะคะ ก็จะได้ 71,542 แล้วต่อไปก็เป็น 66,915 และน้อยที่สุดก็คือ 9,050 ข้อ 4 89,871 88,345 89,990 89,987 นะคะ ดู 89,000 89,000 89,000 มีอยู่ 3 จำนวนนะคะ คราวนี้มาดูหลักร้อยเป็นเลข 8 เป็นเลข 9 เป็นเลข 9 9 มากกว่า 8 นะคะ 9 เท่ากัน 2 จำนวนก็มาดูหลัก 10 นะคะ หลัก 10 เป็นเลข 9 กับเลข 8 9 มากกว่าค่ะ ก็จะได้ 89,990 มากที่สุดนะคะ ต่อไปก็คือ 89,987 และจำนวนที่ 3 ก็คือ 89,871 และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 88,345 ข้อ 76,521 70,805 76,090 76,056 นะคะ เป็นจำนวน 5 หลักหมดเลยค่ะ อันนี้ 76,000 อันนี้ 70,000 76,000 76,000 มี 76,000 อยู่ 3 จำนวนดูหลักร้อยเลยค่ะ เป็น 5 เป็น 0 เป็น 0 5 มากที่สุดนะคะ ก็จะได้ว่า 76,521 คราวนี้หลักร้อยเป็น 0 กับ 0 ไปดูหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 เป็น 9 กับ 5 9 มากกว่านะคะ ก็จะได้ว่า 76,090 นะคะ ต่อไปก็จะได้ 76,056 และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 70,805 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่อ่านออกเขียนได้แน่นอน 1,000,000%สนใจโทร 0825417999 แบบฝึกภาษาปัญญาเลิศอาจารย์ธนกฤษศรีใส สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ID TK242497 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 17